ไทด์ เอกพันธ์เผยอีกมุมที่ไม่ค่อยมีใครเห็น พาลูกสาว3ใบเถาไปเที่ยวญี่ปุ่น อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรือเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูเช่นเดียวกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่ชายฝาแฝดด้วย เราจะเห็นได้ว่าทั้งคู่มักจะควงคู่กันออกไปช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง มาเป็นระยะเวลานานค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคู่พี่น้องจิตอาสาที่มีประชาชนรักกันอย่างมากมาย โดยในชีวิตส่วนตัวทางด้านเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้แต่งงานกับคนึงนิตสิริพงษ์ปรีดา พี่สาวของนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดา จนมีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด 3 คนค่ะ ได้แก่ฝาแฝดน้องใบเตยใบตอง และน้องมู่หลาน โดยล่าสุดทางด้านไทด์ เอกพันธ์เบรกงานจิตอาสาพาลูก3ใบเถาไปเที่ยวญี่ปุ่น และงานนี้ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกๆแบบรัวๆค่ะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคุณพ่อคุณลูกนั้นสนุกพอกันเลยจ้า โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมภาพกันค่ะ ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งของไทด์ เอกพันธ์ที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็น เวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆ เพราะเนื่องจากเรามักจะคุ้นชินกับภาพไทด์ เอกพันธ์ทำงานจิตอาสาเสียมากกว่า ว่าแต่โมเมนต์ของครอบครัวของไทด์ เอกพันธ์และลูก3ใบเถานั้น จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหน ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ